สนับสนุนโดย เบเน่พลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณสอง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดปฏิบัติการทลายมังกรเทาชลบุรี โดยมีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เป็นผู้อำนวยการปฏิบัติการ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีณัฐศักดิ์ชาวนาไสย และพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทีมนำสืบสวนนำโดยพันตำรวจเอกทัศภูมิจารุปลัด รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ รักษาราชการแทนผู้บังคับการ ร่วมกับว่าที่พันตำรวจเอกธีรภาสยั่งยืน ได้เข้าตรวจค้นเป้าหมาย ห้า จุดในจังหวัดชลบุรี จากการสืบสวนพบว่ากลุ่มชาวจีนได้ใช้คริปโตเคอเรนซีที่ได้มาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์และกลุ่มจีนเทามาลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบนิติบุคคล โดยจดทะเบียนเป็นบริษัทให้บริการท่องเที่ยวและจัดแพ็กเกจ จากนั้นนำไปปล่อยเช่าให้นักท่องเที่ยวชาวจีน รับชำระค่าบริการผ่านสินทรัพย์ดิจิทัล สกุลเงินต่างประเทศหรือเงินสดผลการตรวจค้นพบบ้านพูลวิลล่าที่กลุ่มชาวจีนซื้อมาดัดแปลงเป็นที่พักให้เช่า มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท และพบการจดทะเบียนนิติบุคคลในลักษณะเดียวกันอีกกว่า สี่สิบ แห่งในจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ขอเตือนประชาชนไม่ให้สนับสนุนหรือเอื้อประโยชน์แก่ชาวต่างชาติที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบในประเทศไทย เนื่องจากอาจมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด ฐานแจ้งความอันเป็นเท็จในเอกสารราชการ และความผิดตามพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ จุดประสงค์นะครับมีสามข้อข้อหนึ่งก็คือ เพื่อพบและยึดสิ่งของหรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับเช่นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์พกพาโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจต่างๆข้อสองซึ่งเป็นหลักฐาน ในการประกอบการสอบสวนนะครับแล้วก็ไต่สวนมูลฟ้อง พิจารณาคดีนะครับข้อที่สาม ซึ่งมีไว้เป็นความผิดนะครับ โดยผิดกฎหมายหรือใช้หรือตั้งใจที่จะใช้ในการกระทำความผิดนะครับ เวลาในการตรวจค้นนะครับวันที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์นะครับ โอเคเดี๋ยวให้พี่ตรวจดู
พี่จะไม่มีเอกสารทั้งหมด ก็คือหมายถึงว่าพี่สั่ง แต่ว่าเอกสารในฐานะ พี่จำไม่ได้แต่พี่สั่ง เพราะพี่จำไม่ได้ กรรมการน่าจะเป็น